สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักหลวงพ่อเงิน EP พิเศษครั้งที่ 70 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่ 1 นะครับ องค์แรกนะครับพี่ๆครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ดูครับ เนื้อขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับนะ เนื้อขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลย นี่ครับ นะครับ เก่าถึงยุคนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่สวยๆนะครับ สวยๆเก่าๆนะครับ นี่ครับ องค์แรกครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะ พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สร้างราวๆปีพ.ศ. 2450 นะครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่นะครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลย ตานี่เป็นชั้นหมวกแก๊ปเลย นะครับ เนื้อออกทรายๆแบบนี้ครับ ดูง่ายครับ เก่าถึงยุคนะครับ องค์แรกท่านใดจะรับไปบูชานะครับ ติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ ดูครับตาคมลึกเนื้อออกทรายๆนะครับนะ นี่ครับ องค์แรกนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้ เห็นไหมครับ เนื้อออกทรายๆนะครับนะ ตาหมวกแก๊ปเลยนะครับพี่นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ สวยงามเลยครับพี่ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ สวยครับ องค์นี้สวยเลยครับ มือนี่ นิ้วชนกันเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์นี้ครับ เบอร์สองนะครับ ต่อมาเบอร์สาม นะครับ เบอร์สามพิมพ์นิยม นะครับ นี่ครับเบอร์สามนะครับ องค์นี้ โอ้สวยเลยครับพี่ นะครับ องค์นี้เบอร์สามนะครับ เบอร์สาม สวยมากครับ นี่ครับ เนื้อเป็นตามุ้งเลยนะครับ นี่เบอร์สามนะครับ องค์นี้ครับ ต่อมาเลขสี่ นี่ครับเลขสี่ นี่ครับ เนื้อเป็นตามุ้งขึ้นส่าเลยอะพี่ นะครับนะขึ้นส่าเลยครับเห็นไหม ดูตาคมลึกเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เบอร์สี่นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับเบอร์สี่ครับ นี่ครับเบอร์4ครับ สวยมากนะครับ ต่อมาเลข5นะพี่นะ นะครับต่อมาเลข5ครับองค์นี้ นี่ครับ โอ้ยดูครับพี่ๆสวยมากเลยครับพี่ๆครับ นี่เป็นองค์หมายเลข5นะครับ นี่ครับหมายเลข5นะครับสวยมากครับ เก่าสวยดีครับ นี่ครับหมายเลข5ครับพี่ หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ครับต่อมาหมายเลข6นะครับ นี่ครับหมายเลข6นะครับ สวยๆนะครับ มีไว้บูชานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับเด่นทางด้านเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยพี่ครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับองค์ที่7องค์ที่7เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่ครับเนื้อเป็นตามุ้งเลยครับ นะครับองค์ที่7นะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับองค์ที่7นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่7นะครับ ต่อมาองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากนะครับ องค์ที่8นะครับ นี่ครับโอ้โห สวยมากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ แบ่งปันบูชาองค์ละ500นะครับ สวยจริงครับ นี่ครับเนื้อเป็นตามุ้งเลยพี่นะครับ ต่อมาหมายเลข9นะครับ นี่ครับหมายเลข9นะครับดูนะครับนี่โอ้โหเนื้อนี่สวยมากนะครับ นี่ครับ ดูครับโอ้โหดูเลยพี่ นะครับอย่างสวยเลยครับพี่ๆครับ นะครับ นี่ครับโอ้โห ต่อมาเลข10ครับพี่ นี่ครับเลข10ครับมีเม็ดทรายอยู่ที่ ศีรษะท่านเลยครับ เป็นเม็ดทรายเบ้าหล่อนะครับนะ เม็ดทรายเบ้าหล่อนะครับ สวยเลยครับนี่ด้านหลังก็มีครับ สวยมากนะครับแบบนี้ครับโอ้โห น้อยองค์ที่จะพบเจอเม็ดทรายนะครับส่วนใหญ่เป็นพวกเม็ดแร่นะครับ นี่ครับ เบอร์ที่10นะครับ ต่อมาเบอร์ที่11นะครับ นี่ครับเบอร์ที่11นะครับ โอ้โหดูครับพี่นะสวยมากนะครับแบบนี้ นี่ครับเบอร์ที่11นะครับ มีเม็ดแร่นะครับด้านบนเนี่ยครับศีรษะมีเม็ดแร่นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์12นะครับ ตรงนี้เบอร์12นะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูครับโอ้โห ดูครับพี่ๆ เก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับต่อมาเบอร์13นะครับ นี่ครับเบอร์13นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากนะครับ เนื้อทองลูกบวบนะครับเนื้อออกทองสีทองลูกบวบนะครับ นี่ครับตามมุ้งขึ้นเลยนะครับต่อมาเบอร์14นะครับ เบอร์14นะครับคาบเบ้าเดิมๆครับเนื้อทองลูกบวบเลยครับ นี่ครับ อันนี้หมายเลข14นะครับ นี่ครับ ต่อมาหมายเลข15นะครับ นะครับหมายเลข15นะครับสาขึ้นเลยนะครับ นะครับหมายเลข15นะครับ โหสวยมากนะครับแบบนี้ นะครับคนเล่นพระสมเด็จ เขาเรียกว่าคนรักพระหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับโอ้โหชอบนะครับเนื้อแบบนี้นะครับ ต่อมาเบอร์16นะครับ นี่ครับพี่ดูครับเนื้อเป็นสาเป็นตามุ้งเป็นเกล็ดกระดี่ขึ้นเลยครับพี่ อันนี้มีเม็ดไฟขึ้นที่ตาด้วยนะครับเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าเป็นเม็ดไฟเม็ดหูดพวกนี้ครับนะเกิดจากการหล่อนะครับนะครับเกิดจากการหล่อหุ่นเทียนนะครับละลายนะครับเกิดเป็น เม็ดไฟขึ้นนะครับ สวยลงตัวดีครับแบบนี้ครับคาบเบ้าคาบหล่อเดิมๆนะครับ ต่อมาเบอร์17นะครับ นี่ครับเบอร์17นะครับ สวยๆนะครับเก่าๆนะครับ นะครับ เบอร์17นะครับตรงนี้ ครับต่อมาเบอร์18นะครับ เป็นพิมพ์ B นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ B นะครับเนี่ย เป็นพิมพ์ B นะครับ มือรองนั่งชัดเจนเลยนะ พิมพ์ B ครับหลวงพ่อเงิน สวยนะครับเนี่ยองค์นี้พิมพ์นี้ก็ค่อนข้างหายากเลยนะพี่นะบอกไว้เลย พี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีเนี่ยนะครับต้อง คว้าไว้เลยครับองค์นี้นะครับผมบอกเลยครับ หายากมากครับพิมพ์นี้ นะพี่หายากจริงครับนิ้วชัดๆแบบนี้นะครับนะ หูกลางสวยเลยครับ ต่อมาเบอร์19ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ก็พิมพ์ B ครับเนี่ยแต่ว่า อ่อนสวยกว่าเมื่อกี้นิดนึงครับ นะอ่อนสวยกว่ากันนิดนึงครับอันนี้สาแดงขึ้นเลยครับ สาแดงขึ้นเลยครับนะ เดิมๆเลยครับพิมพ์ A พิมพ์ B นะครับนะดูที่มือนะครับนะถ้ามีมือรองนั่งแบบนี้นิ้วชี้ด้านซ้ายยื่นมาแบบนี้ครับ ได้เป็นพิมพ์ B นะครับนะพิมพ์ B นี่ครับโอ้โหสวยเลยครับ ต่อมาเบอร์ที่20ครับ นี่ก็พิมพ์ B นะครับ มีแร่นะครับเนี่ยนี่ก็พิมพ์ B นะครับเนี่ย แต่นี้ก็หย่อนสวยแต่เนื้อเป็นตามุ้งดีครับนะเนื้อเป็นตามุ้งมีแร่ นะครับองค์นี้มีแร่นะครับ เนื้อเกล็ดกระดี่ตามุ้งขึ้นเลยพี่ๆครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูครับ ต่อมาเบอร์21นะครับ นี่เบอร์21พิมพ์ A นะครับนะ พิมพ์ A เบอร์21นะครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับ ต่อมาเบอร์22นะครับเบอร์22นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่พิมพ์ขี้ตาเบอร์ที่22นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์23นะครับ นี่ครับเบอร์23นะครับ สวยนะครับ ตาคมลึกเลยครับ ต่อมาเบอร์24นะครับ พิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ โอ้องค์นี้สวยนะครับ เนื้อเป็น เกล็ดกระดี่เลยนะครับขึ้นเป็น เนื้อ ทองลูกบวบได้เลยครับเนี่ยแบบนี้ครับ นี่ครับต่อมาสวยนะครับต่อมาองค์ที่25นะครับ พิมพ์ B ครับ พิมพ์ B ครับตรงนี้ ดูง่ายครับพระดูง่ายทุกองค์เลย นะครับ นี่ครับพิมพ์ B นะครับถ้าไปเจอที่อื่นผมบอกได้เลยครับ ขายกันหลายพันนะครับนะนี่ผมขายแบ่งปันนะครับเนี่ยองค์ละ500นะครับ นี่องค์ที่26นะครับ สวยมากครับที่อื่นขายเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับนะ แต่ว่าหลายพันแน่นอนครับนะมี FC ส่งมาให้ดูเรื่อยเลยนะครับ นี่ ผมแบ่งปันพี่ๆนะครับเราพี่ๆน้องๆกัน นะครับแบ่งปันกันนะครับนะ ต่อมาองค์ที่27นะครับ นี่ครับองค์ที่27นะครับ สาขึ้นเลยพี่ๆครับ นี่องค์ที่27นะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่28นะครับ นี่ครับองค์ที่28นะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่29นะครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับ องค์ที่29นะครับเนี่ย ต่อมาองค์ที่30นะครับ นี่ครับองค์ที่30นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับองค์นี้ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ ต่อมาองค์ที่31นะครับ พิมพ์ B นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ B มือชัดเหมือนกันครับองค์นี้ สวยมากเลยครับพี่ๆ นี่ครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่32นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่32ครับ นี่ครับองค์ที่32นะครับ ต่อมาองค์ที่33นะครับ นี่ครับองค์ที่33นะครับ เก่ามากเลยครับพี่ๆเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับ นี่ครับต่อมาเบอร์34นะครับ นี่ครับเบอร์34นะครับ นี่ครับเบอร์34นะครับ ต่อมาเบอร์35นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเบอร์35เป็นพิมพ์ขี้ตาครับพี่ ต่อมาเบอร์36นะครับ องค์นี้ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่นะพี่นะเอาองค์นี้แทนนะ เบอร์36เป็นองค์นี้แทนนะครับนะองค์เมื่อกี้นี้ไม่ให้ไปนะครับไม่สวย เอาองค์นี้แทนครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับนะ ปกติปล่อยอยู่องค์ละ 1,000 นะครับพระปิดตานะครับแต่วันนี้ให้500นะครับ นี่ครับ เอา 500 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ บูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เก่าทันหลวงพ่อเงินนะครับ สร้างราวๆ ปี พ.ศ. 2450 นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 ID Line 0967240203 มีเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ บูชาองค์ละ 500 บาทนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ